หลังจากที่ยูทูบเบอร์สาวชื่อดัง มิ้วกี้ไปรยาผดุงสุขได้เปิดตัวแฟนหนุ่มคนใหม่ดีกรีเชฟร้านดัง ทำเอาหลายคนฮือฮาไม่น้อย เพราะความสวยหล่อของทั้งคู่นั้นเหมาะสมกันมาก แถมความรักยังหวานสุดๆ มีภาพน่ารักๆออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันเรื่อยๆ แต่มาตอนนี้ความรักของทั้งคู่จบลงแล้ว โดยมิ้วกี้ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้บอกว่าความรักครั้งนี้ของเธอได้จบลงอีกครั้ง แม้ว่าเธอจะพยายามยื้อแล้วก็ตามที ครั้งนี้ทำให้เธอได้เรียนรู้ว่าแค่รักอย่างเดียวไม่พอจริงๆ แต่ต้องมาพร้อมความซื่อสัตย์และจริงใจ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอไม่มีอะไรแน่นอนโดยเฉพาะเรื่องของความรัก มิ้วกี้เป็นคนหนึ่งที่เชื่อว่าความรักสวยงาม และเป็นพลังขับเคลื่อนมิ้วกี้ให้มีแรงบันดาลใจในทุกๆอย่าง มิ้วกี้พยายามประคับประคองทุกความสัมพันธ์เอาไว้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่มิ้วกี้จะทำได้ โดยเฉพาะครั้งนี้มิ้วกี้พยายามยื้อและไปต่อมิ้วกี้จริงจังทุ่มเทกับความรักทุกครั้งเสมอ ถ้ามิ้วกี้ตัดสินใจเปิดตัวและคบใครจริงจังในฐานะแฟน มิ้วกี้เสียใจมากที่ความรักของมิ้วกี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกับเชฟครั้งนี้ได้จบลงอีกครั้ง และมิ้วกี้พยายามยื้อให้ถึงที่สุดแต่ครั้งนี้ทำให้มิ้วกี้เรียนรู้อีกครั้งว่าความรักอย่างเดียวอาจไม่พอมันต้องมาพร้อมกับความจริงใจและความซื่อสัตย์ มิ้วกี้รู้ดีว่าทุกการเคลื่อนไหวของมิ้วกี้จะมาพร้อมข่าวเสมอ และคนมีอีกหลายคนที่คอยรอเหยียบซ้ำเมื่อมิ้วกี้ล้ม คอมเมนต์แย่ๆที่คอยตามด่ามิ้วกี้แบบสะใจตลอดเวลาแบบสนุกปากทำได้เลยค่ะหากมันทำให้คุณรู้สึกสบายใจและมีคุณค่ามากยิ่งขึ้น และขอขอบคุณล่วงหน้าสำหรับกำลังใจจากครอบครัว เพื่อนสนิทและแฟนๆทุกคนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเจ็บแต่จบ คลิกเพื่ออ่านข่าวบันเทิงวันนี้